อ้ายผู้ใดอยู่นำกันแล้วก็กินคือกันน่ะนะผู้ละตายนั่น
โอ้
บ่ฝันเห็นจักเทื่อ
รู้แต่ว่าฝันเห็นยามใดเด็กอยากออก
โอ
อายุลาว
้
ค่ะ
ตาสั่นก็ต้องอายุ
บ่สามเจ็ดก็แบบว่าเจ็ดศูนย์อันสามศูนย์จังซี่
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงจะพาพี่พาน้องขึ้นไปหาป้านกเนาะครับผมเนาะไปถามเมืองตัวเลขผีโป่งที่ป้านกคนว่าวันพระเพิ่นจะเอาล่องเสี่ยงเบิงหรือว่าผีแกนหล่อนจะมาบอกบ่พอเที่ยงก็ยังบ่ฮู้เนาะแต่ว่าจะไปติดตามให้พี่ให้น้องครับผมตัวเลขนั่นมันก็ได้มาแล้วล่ะครับผีโป่งบอกนั่นแต่ว่าอยากได้ของผีแกนหล่อนมาเบิ่งใส่กันอีกฉะนั้นแล้ววันนี้พอเที่ยงได้จะพาพี่พาน้องขึ้นไปตามหาป้านกไปฟังจากปากป้านกว่าผีแกนหล่อนมาบ่หรือเป็นเลขของผีโป่งชุดนี้ละไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันอยู่ทั้งไห้ป้านกเนาะครับผมเนาะเพิ่นยังพอได้ขึ้นมาบ่ท่านเข้ามาในบ้านเพิ่นยังนอนอยู่ไห้อยู่เดี๋ยวเจอกันทั้งไห้ป้านกเลยครับผมกราบสวัสดีครับป้านกกราบสวัสดีครับ
จ้า จ้าจ้าจ้า
เจ้าของตำนานผีโป่งผีแกนหล่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกะเพิ่นก็มาบอกถือกี่ดีได้ล่ะครับท่านผู้ชม
อืม
ซึ่งคือจัง เอฟ ซี บางท่านเพิ่นว่าโอ้พูดหน้าไม่น่าเชื่อแต่ทำไมหวยถึงเข้าเพิ่นว่า <laughs> พอเที่ยงกับบ่ฮู้จักคือกันล่ะครับเนาะเพิ่นเว้าเว้าสู่พอเที่ยงฟังมันเป็นความฝันพอเที่ยงก็เอาไปแบ่งปันให้พี่น้องได้ฟัง
อืม
อันนี้ก็มาติดตามอีกครั้งนึงได้ครับท่านผู้ชมหลังจากที่คุณป้าเพิ่นให้ว่าผีป่วงว่ามาให้มาให้กูร้องเมืองแน่ว่าสั่นให้กูบอกผู้เดียวแน่ว่าสั่น
อืม
ก็เลยอยากมาถามป้าอีกว่าเมื่อคืนนี้วันพระได้เสี่ยงเลขเสี่ยงหยังบ่ป้า
เสี่ยงอยู่เสี่ยงแต่หลายมื้อพุ่นล่ะ
โอ้เสี่ยงเสี่ยงไปจะโดนแล้ว
แม่น
เสี่ยงมาเรื่อยๆ
เสี่ยงแต่มื้อเว้ามื้อที่แรกพุ่นล่ะ
โอ
เสี่ยง้ไว้เขาก็เสี่ยงไว้ใต้หมอนคือเก่ามันก็บ่ฝันหยังจักเทื่อ
ครับ
บ่ฝันห้วยคือบ่ฝันเนาะกูสิเอาออกอีกซะบ่ก็คิดอยู่นะ <laughs> ก็เคยเห็นคนใจร้อนแน่นะมันบ่ฝัน
<laughs> หวยกระถามันวิทย์วันพระกว่าสันตัวนอ
เออบ้านนี้คนมาฝันติดาเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่
เออ
นานเห็นบอกผมก็ยังว่ามันต้องฝันวันพระ
ข้อยก็โย่น้อยโย่ใหญ่ได้เมื่อคืนนี่ข้อยว่าสิเอาแมนออกบ่วะมันบ่ฝันหยังจักเทื่อข้อยโดดมาฝัน
อืม ครับ
ฝันว่าข้อยบ่ได้นอนอยู่เรือนในบ้านนี่ฝันเที่ยวนี่
ครับ
นอนอยู่นา
นอนอยู่หน้า
แม่นนอนอยู่เถียงนา
อืม
นอนอยู่เถียงนาบาดนี้โดดมีผู้บ่าวเก่ามานอนเฮียงบาดนี้
ผมบอกเก่ามานอนเฮียง
เออ
อืม
ผู้บ่าวเก่ามานอนเฮียงนอนเฮียงเพิ่นก็มาคือเก่านั่นล่ะมาจกมาบายข่อย
โอ้เนาะ
เออมา
สำคัญคือเก่าแถวบัดนี้
คือเก่า
ว่ามันเลขสิเข่าคือเก่าบ่ครับท่านผู้ชม
จังว่านั่นติมาจกมาบายข่อยบาดอุ้ยอ้ายข่อยก็นอนเฮียงกันอยู่อ้ายแล้วก็ลุกนั่งโจโคอยู่แล้วนอนบ่หลับ
อ้ายปนกนั่นบ่
แม่น
อืม
ในความฝันนั่นแล้วก็ลูกนั่งข่อยก็จับมือเข้าออกข่อยอยากอายอายนั่นนะเจ้า
ครับ อ้ายอ้ายปนกนี่เฒ่าปานใด
ห้วยเลาบ่เฒ่าแล้วเลาอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วตาย
เราตายแล้ว
ตายแล้ว
เอา เราแต่ว่าในความฝันเรามานั่งเฝ้า
อายุ แม่นแล้วก็นอนอยู่นำกันหั่นล่ะหม้องหนึ่งเสื่อหน่วยหนึ่งแล้วก็ปูนอนแล้วก็นั่งอยู่
ครับ
นั่งแนมเบิ่งบักอันนั้นมันซ่าวข่อยอยู่
อืม
บาดนี้ข่อยก็จับมือมันออกข่อยก็ได้ลุกขึ้นนั่งอยู่เทิงเสื่อบาดนี้
ครับ
นั่งอยู่มันก็นอนอยู่มันก็บ่หนีได้
อืมมักแห้ง
มันนั่น มันก็นอนอยู่หั่นแหล้วข่อยก็ลุกมานั่งข่อยว่าอ้ายก็นั่งแนมเบิ่งอยู่ข่อยว่า
บ่บ่ย่านไผเลยมักแห้งจะเอาให้ได้
สันตัว สันตัว
<laughs>
ว่าที่นี่อันข่อยก็อยากอายอ้ายเนาะแต่ว่าอ้ายเลาอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วตาย
ครับ โอ้เราเสียตอนอายุสามสิบเจ็ดปี
แม่น
ห่วย
สิตีเอาอายุเลาก็ได้จั่งซี้นะหรือจั่งใด
กับ เฮาต้องเผื่อไว้แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ เลาบ่ทันมีลูกมีเมียดอก
แต่ว่า เออมันตีดอกเอาให้ให้ปนกบอกมันสุดก่อนเดี๋ยว
เออ
เอฟ ซี สิด่าบ่เที่ยง
บ่
<laughs> กันฟ้าวตีรัดหนาเพราะเดี๋ยวเอฟ
เออ
ซี บ่สิให้
บาดนี้ข้อยก็ฝันติฝันว่าเขาซื้อซี้นซื้อไข่ซื้อลาบมาสู่ข้อยกินบาดนี้
ผู้บ่าวคนนี้ละ
ก็ในหั้นล่ะในหั้นล่ะต่อกันนั่นล่ะในความฝันนั่น
จังว่าแล้วผู้บ่าวผู้มาเฟื่อนี่ละ
แม่น
ซื้อมาสู้กิน
เออซื้อลาบโอ๊ยมีแต่ลาบดิบเฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้ข้อยก็บ่เคยกินลาบดิบ
อืม
หมู่เขาก็กินจนเทียนจนเทียนเขาก็บอกให้กินแม่กินแม่ข้อยก็สาวคือกันแนวบาดนี้
<laughs> มึงบ่ที่บ่บอกเป็นหยังก็บ่ข่วยกูกูนำคือกันแหละที่บ่
เออ สาวคือกันบาดนี้สาวไปสาวมาคนบ่เคยกินเนาะ
ครับ
มันก็คือข้อแข็งอยู่คือกันนะบาดนี้
<laughs> โอ้เนาะ
ก็แต่ว่าก็ได้กินอยู่ก็ได้เซากิน
อ๋อเฮากินอยู่
เออ กินอยู่
แต่ว่ามันมันคือพ่อล่ะแนวความเป็นจริงเฮาบ่กินเนาะเฮาก็เลย
แม่นเนาะบ่กินจักเทื่อ
คิดข้อแข็งว่าซั่นซะ
เออเกิดมาบ่เคยกินดิบจักเทื่อ
อืม
มันก็เลยคิดข้อแข็งอะนะก็เลยเซากินกับหมู่เขาเดี๋ยวสาวใส่ยึงหยั่งยึงหยั่งอยู่นะอ้ายผู้ใดอยู่นำกันแล้วก็กินคือกันน่ะนะผู้ละตายนั่น
อื ม โอ
จักมันสิเป็นแนวไหนแล้วข่อยก็เสี่ยงข่อยก็บ่จักคือกันข่อยก็เสี่ยงบักเด็กบักผีโป่งนี่ล่ะ
้ ก็เนี่ยมันอันหมอแกหลอนนี่บ่มาแม่นบ่ป่า
บ่บ่มา
บ่บ่ทันได้เห็นแม่นบ่โอ้สม
บ่บ่เห็น
สมว่าหมอหลีกทางให้บอกผีโป่งอีดีเนาะ
เออสมอสิดีกทาง
ให้เพิ่น
เอิ้นหาเอิ้นเห็นก็บ่เห็น
เออก็
บ่มีวี่แววเลย
ก็ย้อนเพิ่นคุยกันขอกันเนาะ
เออก็เขาก็คือสิรักษาสัจจะเขา
อ๋อ อ๋อ
อืมก็เลยสิปล่อยให้กันนั่นนะ
ครับผมอ๋อ
มันเป็นจั่งซี้ข้อยฝันเมื่อคืนนี้นี่
ตัวเลขงวดก่อนนี่ปนกให้มาตัวหยังก่อนฮะ
ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
แม่น
อืมศูนย์ห้าหกกับหกหนึ่งโอ
กับหกหนึ่ง เออ้
ศูนย์ห้าหกหกหนึ่งบนเน่ได้ครับท่านผู้ชม
อืม
อาจจะมาอาจจะเข้าก็ได้
จังว่าข้อยว่าเด้มันสิเลขตัวเก่าซะบ่ผู้บ่าวเก่าข้อยว่า
เออ
เออหรือจั่งใดข้อยก็มันสิเป็นไปได้บ่เลขตัวเก่าข้อยก็คิดอยู่นั่นนะ
แต่ว่าพอเสี่ยงว่าตัวใหม่ก็มีได้ครับท่านผู้ชม
จังว่านั่นติแม่น
แต่ว่างวดนี้ ฝันว่าได้อยากได้กินหรือว่าสิเป็นเลขชุดนี่บอกครับท่านผู้ชม
ข้อยก็คิดอยู่ได้
เพราะผู้เบาผู้เบาเก่าป่าแล้วมาเฟื่อเด้
เออ
เฟื่ออยู่ใส่ขนาดอ้ายนั่งเฝ้าอยู่อยู่น้ำกันก็ยังสิเฟื่อสิเอาให้ได้จังสินะ
เออ ก็
บัดนี้
มักแห้งมักหลาย
อ้ายของคุณแม่นี่ตายหนีจากหลายปีแล้วเคยฝันเห็นดู๋บ่คุณแม่
โอ้ยหลายปีแล้วก็ฝันดิบ่ฝันเห็นดูแต่ว่าฝันเห็นยามใดเด็กอยากออก
บ่ฝันเห็นจักเทื่อ
โอ
อายุลาว
้
ค่ะ
ตาสั่นก็ต้องอายุ
บ่สามเจ็ดก็ แบบว่าเจ็ดศูนย์อันสามศูนย์จังซี่
พอเที่ยงสิตีให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เราอายุสามสิบเจ็ดปีเราเสียชีวิต แต่คนตายก็ต้องตีเป็นศูนย์อายุก็คือสามสิบเจ็ด หรือจะเป็นสามเจ็ดศูนย์บ่ท่านผู้ชมหรือศูนย์สามเจ็ดจังสี่บ่
เออแต่ว่ามันอยากออกได้อายุลาว
แม่น ๆ ๆคือแล้ว
เอออยากออก
แม่นบ่ขอให้ใจบ้านหน้า
พ่อเทือง
สี่ปีห้าปีก็บ่ฝันเห็นเทื่อหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
อาป้าว่าจังไหนสันบ่เที่ยงตี
กัสนีตัวสิไปเอาตัวไหนคันซั่น
เพราะว่าคนตายเนาะคนตายก็ต้องเป็นศูนย์แม่นบ่ล่ะโดนๆบ่แม่นว่าสิฝันเห็นทุกมื้อแม่นบ่โดนจังนี้มันเห็นแต่หนึ่ง
แม่น เออ โอ้ย สองสามปีก็บ่ฝัน
นั่น ก็ต้องเป็นศูนย์สามเจ็ดไอ้พออายุเพิ่นเพิ่นเสียช่วงเวลาเพิ่นก็เป็นหนุ่มเต็มโตครับผมอายุสามสิบเจ็ดปี
แม่น เราบ่ทันได้ลูกเลยเมียดอก
ศูนย์สามเจ็ดหรือว่าสามเจ็ดศูนย์
แม่นเอาตัดกันไปโลด
หรือสิไผสิมักศูนย์หกห้าก็บ่ว่ากันครับท่านผู้ชมแต่ว่าพอเที่ยงว่าให้กันไว้ทั้งสองจุด
แม่น
จะดีกว่า
กันไว้แต่ว่าจักมันสิเป็นจั่งใดเด้อแม่ก็บ่จักคือกัน
เพราะ เฮาก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะป่าเนาะ
เออให้แต่เป็นแนวทางคือฝันจังซี่
คันหูจักบ่ได้ยุ่งซี่ดอกแม่นบ่
<laughs> เสี่ยงหลายมื้อและล่ะ
แม่นบ่จน
มันก็บ่ฝันจักเทื่อเมื่อคืนนี่ก็ คิดอยู่ว่ากูสิโอ้ยกูสิลองเบิ่งอีกก่อนจะคืนวะ
ให้มันขามพระก่อนวันษา
เออให้มันผ่านพ้นไปก่อนคันบ่ฝันมื้ออื่นนี่กูเอาถิ่มแท้วะ
อืม
เออ บัดนี้ เสี่ยงแล้วได้สามสี่คืนก็ฝันอยู่ ฝันแต่ก่อนคืนนี้
ครับ
ฝันว่าเขาเอาบกหมูมาขายให้อยู่เฮือน
อืมหมักแตงโมเฮานี่
แม่นบักแตงโมกินนี่ล่ะ
ครับ ครับ
บาดนี้เอามาย่อออกจากกระตามา ว่างตุ่มว่างตุ่มลง บัดหน่วยสุดท้ายว่างลงรถตกลงกะล่างแตกตุ่มแรงจึงคืง
อืม
แต่ว่าจังสิเป็นจังไดศูนย์สิตายหรือเป็นศูนย์สิบ่มี
บ่จัก
ข้อยก็บ่จักคือกัน
ห่วยมันก็บ่แน่ได้เนาะที่แรกมากกลมๆหมกโม่งก็คือศูนย์แล้วเนาะ
เออ กะศูนย์แหละ
ค่ะ
ตกลงแดงจริงคือห่วยมันสิศูนย์มาอีกคือเก่าบ่
เออ จังว่าแดงจึงคืงนี่หรือศูนย์มันตายแล้วบ่
ศูนย์มันอยู่แล้วบ่จังซี่บ่ป้า
เออศูนย์มันอยู่แล้วบ่
ก็บ่แน่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันตกลงแรงจึงคืงโอ้ยข้อยก็คิดเนาะในความฝันตายซะซื่อๆมาบาดนี้เฮ็ดบักหมูแตกสิมาคุ้มให้กูซื้อซอยซะเนาะ
เวียนกรรมอีกกูยังบ่มีเงินบ่ได้ไปหาเงินที่บ่
ข้อยก็คิด เออ เอาแล้วจังว่าโอ๊ยกูก็คืออุกเด้คิดในใจ
ครับ
แต่บ่ปากดอก บัดนี้น้อยหนึ่งผู้หนึ่งก็เอาเห็ดมาขาย ขายเห็ดเต็มกระตาได้ปานไหนล่ะเห็ดนี่ อันเต็มกระตานี่สี่สิบบาทว่าซั่น
อื
สี่สิบบาทข้อยก็ว่าเออข้อยสิเอาดอกหมู่ก็ยุ่มมาเบิ่งเนาะข้อยก็เอามือกวมกระตาไว้เห็นนะ
ม กวมไปเลย
กวมไว้เด้อเจ้าของสิเอามีแต่เห็ดดอกงามๆ
โอ้แสดงว่างวดนี้วิกข้างนี้ครับท่านผู้ชมโอ้อีดีข้างนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขปนกอาจจะเป็นอีกชุดหนึ่งก็ได้ คือพอเที่ยงบอกนั่นผีผีไส้นั่งเบิงมั่งเฝ้าอยู่ผู้บ่าวกอก็มาวนมาเวียนเพิ่นตายเมื่ออายุสามสิบเจ็ดปี คนตายก็คือศูนย์ก็เป็นสามเจ็ดศูนย์หรือว่าศูนย์สามเจ็ด แต่ว่าสี่สิบบาทนี่ก็อาจจะเป็นเลขกลางได้ได้ครับท่านผู้ชม
จังว่าติ
เห็นว่าเลขเป็นอย่างวนแต่อยู่กับศูนย์
บ่จัก
แสดงบอกโม่ศูนย์ตัวศูนย์อย่างใหญ่แต่เด็กจึงคืนนี่แม่นแล้วมันจะอยู่แล้วจะเป็นจังซี่นะ
เออ สี่สิบบาทบาทนี้เฮ็ดนี่ก็ได้เอาได้ เลยเอาไปแกงพุ่นได้เดี๋ยวนี้
อืม โอ้
โอ้ยกูสิบ่เบื่อบ่ก็คิดว่าในใจอยู่นั่นน่ะ
มั่นใจครับท่านผู้ชม
ก็
มั่นใจ
พิจารณาเอาแต่แหน่พี่น้องก็หลายเนาะ
ครับผมเพราะว่า
แม่ก็บ่จักคือกันนั่นน่ะ
พอป้ากับบ่ฮู้แต่ว่ามีความฝันก็จะบอกสู่พี่สู่น้องฟังเนาะป้าเนาะ
แม่น เออเสียงเลขตัวนี้นี่คือฝันเท่านี้ล่ะ
อืม
ฝันเท่านี้
ก็บอกง่ายๆคล้ายๆมันเป็นเลขชุดเก่าปนชุดใหม่ครับท่านผู้ชมตามพอเที่ยงว่าเพราะว่าชุดเก่าคุณป้าเอาเอาเสี่ยงไว้ตั้งสามสี่มื้อก็มาฝันว่าได้กินเนื้อมื้อขึ้นวันพระ วันนี้ก็มีน้ำซ้ำก็มาเห็นอ้ายผู้เสียชีวิตไปแล้วบ่ค่อยได้ฝันเห็นกันง่ายๆนะครับท่านผู้ชมสามปีสี่ปีจังสิฝันเทื่อนึง
แม่น
คล้ายๆเพิ่นมาให้โชค อายุเพิ่นสามสิบเจ็ดตายก็คือศูนย์ ก็เป็นสามเจ็ดศูนย์หรือว่าศูนย์สามเจ็ด แต่ว่าคุณป้ามาฝันว่ามั่วแตกเนี่ยขายว่าศูนย์ยังอยู่แดงจึ้งคืงอยู่หรือว่าคนมาขายเฮ็ดให้ก็สี่สิบบาทนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขได้
ตกลงแดงจึงครึ่งอันนี้งามคือหยังนี่บักหมู
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก็จะมีประมาณนี้แม่นบ่ป้า
แม่น
เอาเนาะครับเนาะไปครับท่านผู้ชม
จ้า
เข้าไปเบิ่งตัวเลขกับเอมินของเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่ให้น้องได้จดใส่กระดาษไว้ครับผมหรือว่าแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะ
เออ อยู่ดีไม่แห้ง ให้โศกให้หมานหมดคู่ผู้คู่คน
ครับ
เอฟ ซี ก็หลาย
ครับสาธุขอบคุณหลายๆปนกขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุ พากันโศกโศกหมานหมานเด้อ
สาธุเด้อ
ครับท่านผู้ชม ตัวเลขของปนกเพิ่นก็มีมาอีกชุดหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าบ่แม่นผีแกนหลอนนะครับท่านผู้ชมยังเป็นของผีโป่งคือเก่าแต่ว่าปานกว่าจะถอดออกแล้วครับเอาเลขไปเสี่ยงศูนย์หกห้ากับหกหนึ่ง ศูนย์หกห้าหรือศูนย์ห้าหกประมาณนี้ละแอดมินเขาอาจจะจดผิดเนาะแต่ป้านกบอกว่าเป็นศูนย์ห้าหกแต่แอดมินเขาเขียนเป็นศูนย์หกห้าแต่งวดที่ผ่านมาครับผมคลิปที่ผ่านมา เพิ่นไปเสี่ยงจนเพิ่นจะเอาออกละครับพอดีเพิ่นว่าเออวันพระมื้อแลงวันพระเอาไว้อีกก็น่าคันบ่ฝันอีหยังพ้นวันพระแล้วจะเอาออกเพิ่นว่าปรากฏว่าเมื่อคืนนี่วันพระ ปรากฏว่าฝันว่า ผู้บ่าวเก่ามาเฟื่ออีกแล้วครับท่านผู้ชม มาวนหน้าวนหลังกอดหน้ากอดหลังเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังอะละไล่ให้ไปไสก็บ่ไปครับผม และกะ ผีอ้ายก็นั่งอยู่นำกันครับผีอ้ายเพิ่นเสียชีวิตตั้งแต่อายุสามสิบเจ็ดปีเพิ่นมีลูกมีเมียเพิ่นว่านานๆจังสิฝันครั้งหนึ่งว่าซั่นบ่เจ้าก็เลยแปลว่าคันผีอ้ายนี่มันก็น่าจะเป็นสามเจ็ดศูนย์อายุสามสิบเจ็ดปีคนตายก็คือศูนย์ ก็ตีให้เป็นสามเจ็ดศูนย์หรือว่าศูนย์สามเจ็ดจังซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าป้านกก็ว่าได้ซื้อเห็ดมาแกงว่าซั่นเข้ามาขายให้กระตาหนึ่งสี่สิบบาทคนอื่นสิคั่วเอาป้านกว่ากุมไว้เลยบ่ให้คนอื่นเอาแกงได้กินได้อยากเลยเพิ่นว่าเนาะเอาลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขจะมีอยู่สองชุดครับผลชุดแรกก็จะเป็นศูนย์หกห้าหกหนึ่งตัวชุดที่สองก็คือสามเจ็ดศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ครับผม เป็นตัวเลขของผีโป่งครับศูนย์หกห้าแต่ว่าความฝันของป้านกคืนวันพระก็คือสามเจ็ดศูนย์เนาะไผมาก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับคิดว่าจะได้ตัวเลขจากผีแกหล่อนสรุปแล้วบ่แม่นครับเป็นความฝันของผีพี่ชาย หาครับผมเนาะขอบคุณท่านใดที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ้องช่องสตาร์ด้า channel ในเด้อค่ะท่านผู้ชมเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะครับผมเนาะเดินทางไปให้คลิปดีๆตัวเด็กแบ่งปันให้พี่ให้น้อง สุดท้ายนี้ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังคิดคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเงินไหลน่องทองไหลเข้าบ้านเสมอเสมอ คลิปนี้พอเที่ยงจะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อยู่ป่าครับผมป่าผู้เพิ่นอยู่ข้างๆปลูกไว้กับกิ่งงัวงามงาม อยู่คอกงัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ